ดีค่ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแต่ไออ่ะ ก็จะไลฟ์ไอก็จะคุยไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าไอมีเวลาสิบนาทีก่อนออกจากบ้านนะคะ ไอกำลังจะ เอ่อเตรียมตัวไปทำงานนะคะ จะออกจากบ้านภายในสิบนาทีก็เลยแบบว่า อยากจะมาส่งไลฟ์นิดนึงจะพาทุกคนไปดูกระเทียมป่าหน้าบ้าน แล้วพี่ขุนเขากำลัง ทำความสะอาดบ้านอยู่ <laughs> วันนี้วันเสาร์นะคะ ไออ่ะ ต้องทำงานเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วไอหยุดไปแล้วเนาะ Hur många grader idag?
Vet inte nu vad det är, men femton kanske.
<laughs> พี่ไหมสวัสดีเนาะ น้องบีมสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวปิดบ้านก่อนเพราะว่า พี่ขุนทำความสะอาดบ้านแล้วเสียงดัง เดี๋ยวพามาดูกระเทียมป่า เอ่อใครจำได้ว่ากระเทียมป่าที่ ที่ไอไปเก็บปีที่แล้วอ่ะ ที่ไปเก็บกับเป้อะจ้ะ สวัสดีพี่ตุ๊ก ที่ไอไปเก็บกับเป้เนาะ ตอนนั้นที่ไอไปเก็บอ่ะ มันจะ เป็นช่วงที่ดอกมันบานแล้วแล้วไอก็เก็บไอก็ไปขุดขุดมาคราวนี้มันก็ไม่ได้รากนะ มันจะได้แค่ต้นที่ฝังอยู่ใต้ดิน แต่รากมันไม่มาด้วยไอก็เลยเอา เอาต้นพวกนั้นน่ะมาแช่น้ำแช่น้ำจนมันมีรากออกมานิดนึงแล้วไอก็เอามาเสียบไว้ เนี่ยทุกคน เสียบไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เสร็จแล้วตอนนั้นจำได้ว่าทากอะก็มากิน ทากกินเกลี้ยงเลยนะ แล้วอยู่ดีๆนะทุกคนดูสิ มันเกิดอะ <laughs> พอดี มีพี่คนหนึ่งนะคะ เอ่อ แกบอกว่า ให้ไออะถ่ายคลิป ใกล้ๆมาให้ดูหน่อย ไอก็เลย จะพามาดูนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านมันมีพอดีเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้ต้น ต้นดอกไม้ เนี่ยทุกคนมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เวลามันเกิดขึ้นมาน่ะ มันจะมาพร้อม มันจะตั้งท้องมาเลยนะคะ ตั้งท้องคือตั้งท้องที่แบบดอกอ่ะ มันจะแทรกอยู่ข้างใน แล้ว แล้วก้านดอกมันก็จะค่อยๆชูขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ พอ พอมันเกิดมาปุ๊บ มันจะตั้งท้องมาเลยค่ะ อย่างเงี้ยเลยทุกคน ตั้งท้องมาพร้อมกับดอกเขา ตัวนี้ก็กำลังตั้งท้องเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เห็นชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ย อ่ะอยู่นอกบ้านเนาะ แล้วใบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นใบกว้างๆนะคะ ใบเรียวๆ ถ้า ถ้าดม ดมดูก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมผสมกับ หอมหรือว่ากุยช่ายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากลิ่นกระเทียมจะมาก่อนเนาะ เนี่ยทุกคนมันก็เกิดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับที่ต้นนะนะ อันนี้ก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นต้นดอกไม้ ใบมันจะเล็กกว่า ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ อืม ทางนู้นก็จะเป็นดอกไม้ที่มันอยู่ใต้ดิน มันก็แทรกขึ้นมา ตัวนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ที่เขาเรียกว่าผักชีล้อมฝรั่ง กำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่อันนี้ไอไม่ชอบนะ ไอไม่ชอบ เพราะไอไม่ชอบกลิ่นเขา อืม ไอไม่ชอบกลิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นดอกไม้ที่ขุดมาจากบ้านคุณย่านะคะ คุณย่าก็แบ่งให้ลูกสามคนใช่ไหม ตรงนี้ก็ขึ้นมาจะเห็นว่ามัน มันจะเป็นตุ่มๆขึ้นมาค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวก็จะแตกใบแตกดอกมาแล้วนะคะ ประมาณนี้ <laughs> พาดู <laughs> ไอไม่แน่ใจว่าพี่ พี่คนนั้นนะคะที่แกอยากจะเห็นใกล้ๆน่ะ แก แกจะเข้ามาดูทีหลังไหม แต่ว่าไอก็พาดูได้เท่านี้เนาะ จริงๆไอถ่าย ถ่ายคลิปไว้นะคะ ไอก็ ไอถ่ายคลิป เพราะว่ามันจะมีต้นกระเทียมที่เหลือที่ไอยังไม่ได้ทำกิน แล้วก็มีต้นกระเทียมที่ไอเก็บมาแล้วมันมีราก ไอก็ยังไม่ได้ลงปลูก ไอก็เลยทำคลิปไว้ทีนี้ ไอก็เลิกงานค่ำอ่ะทุกคน ก็เลยไม่มีเวลาที่จะแบบเอาคลิปอ่ะมารวมแล้วก็ขึ้น เอ่อ โพสต์ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย ไอก็เลยแบบพาดูก่อนละกันนะคะ นั่นแหละ คือบางคนอาจจะคือแบบเข้าไปดูในคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ เขาก็จะมีแบบพาไปดูป่า พาไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับบางคนที่เขาแบบเขาไม่รู้จักจริงๆอ่ะ ถึงจะดูกี่รอบกี่รอบมันก็ไม่ ไม่มั่นใจที่จะเก็บเหมือนไอตอนแรกเลยนะคะ ตอนแรกที่ไอยังไม่เคยเห็นต้นกระเทียมด้วยตาของตัวเองอ่ะ ไอ ไอเดินดูทุกที่ เดินสำรวจ แล้วก็เก็บมาดมดูนะคะ มันจะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เขาเรียก ไอเรียกว่าต้นว่านนะคะ ดอกมันจะเป็นสีขาวๆ ตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นเวลามันเกิดขึ้นมา มันจะมีใบอ่ะ ใกล้เคียงกับใบกระเทียม แต่ว่าไอ้ดอกไม้ตัวนั้นที่เป็นต้นว่านน่ะ มันจะมีใบที่แข็งกว่านะคะ เดี๋ยวอากาศดีๆวันหยุดนะคะ ไอจะเดินขึ้นไปที่ตรงทะเลสาบ แล้วก็จะไปดูว่าดอกว่านนั้นน่ะมันขึ้นหรือยัง แล้วเดี๋ยวไอจะเก็บมาเปรียบเทียบกับกระเทียมให้ดูเนาะ ไออาจจะไม่ได้ทักทายนะคะ เพราะว่าไอก็จะพูดไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย พี่พาสวัสดีค่ะ พี่ติ้งสวัสดีนะคะ พี่พึ่งด้วย ไอกำลังจะออกไปทำงานนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อย พี่อุไรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเปีย น้องแก้ว อุ้ยแก้ว น้องแก้วหายไปนานเลย จ แก้วไม่ทำคลิปเลยอ่ะ พี่กดเข้าไปดูช่องของแก้ว ปี สองพันยี่สิบ พี่ไอไป ไปกดดูว่าหนูมีการเคลื่อนไหวในช่องไหม แก้วนี่ใช่คนโคราชหรือเปล่า ถ้าพี่ไอจำไม่ผิดนะ ทีนี้พี่ก็ไม่เห็น ไม่เห็นน้องอ่ะ เอ่อ แอคทีฟไง พี่ก็เลยไปกดออก เหมือนประมาณว่าน้องอาจจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ แต่พี่อะจำได้ จำแก้วได้ น้องพลสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ พี่ไอคนสวย โอ้ย ปากหวานหวานเด้ พี่น้องน้องพลเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณอัมพา พี่ตุ๊ก ไอเห็นพี่ตุ๊กแล้วเนาะ เดี๋ยวนายจะพยายามดู อ่ะ โอเค ไอก็ทักครบหมดแล้วนะคะ ไอ ไอทำงานเที่ยงทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบ กว่าๆนะคะ ใกล้จะ ใกล้จะ สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า แล้ว แต่บอกพี่ขุนว่า อ่า เราออกเดินทาง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เพราะว่าวันนี้ วันนี้ไอจะทำงานขาย ไอไม่ได้อยู่แคชเชียร์ เพราะฉะนั้นไอก็ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไม่ต้องมีกล่องเงินน่ะ ก็สบายๆนะคะ เข้าไปเปลี่ยนแค่กางเกง เพราะเสื้อใส่แล้ว ก็จะประหยัดเวลานิดนึง ตัวนี้เป็นต้นดอก ดอกไม้ที่หอมๆ ที่ชื่อดอก ดอกซีเรียนนะคะทุกคน มันก็กำลังเป็นปุ่มๆขึ้นมานะคะ เป็นปุ่มๆ เดี๋ยวมันก็จะแตกใบแล้วก็ออกดอกมานะคะ มีแต่ไม้ค่ะ <laughs> มีแต่ดอกไม้รอบๆนะคะ <laughs> อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ แต่ไม่ค่อยแดด กำแพงเพชรฝนกำลังตกเลย ที่บ้านไหนฝนตกไปเมื่อประมาณ ก่อนที่อาจจะขึ้นไปเก็บเห็ดอะ ฝนตก ฝนตกมาราวๆประมาณ สามสี่ วันก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ว่าปีนี้ฝนตกแบบว่าตกไม่เยอะนะ ฝนจะตกมาแบบ ตก ตกมาแบบพอดีพองามอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะชะเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไอทำกล่องข้าวไปทำงานนะคะ ได้ เอ่อ ไอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู แต่ไอเอาใบกระเทียมป่าน่ะ สับๆๆๆ แล้วก็เอาไปผัดใส่หมู แล้วก็เอาไส้ที่ไอผัดน่ะ ไป ไปห่อในแผ่นแป้งที่เป็นแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดทุกคน <laughs> เป็นคล้ายๆอาหารเวียดนาม เนี่ยค่ะ มันประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้อยู่ในกล่องเนาะ เห็นไหมคะ ใครเคยกิน เอ่อ ใครเคยกินอะไรนะ ปากหม้อยวนน่ะทุกคน ปากหม้อยวนไอไอทำปากหม้อนะคะ แต่ใช้แผ่น แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เพราะว่า แป้งที่ทำปากหม้อนะไอเคยทำหลายทีแล้ว มันทำทีไรมันก็แค่พอใช้อ่ะ มันไม่ดีที่สุดอ่ะ <laughs> ไอก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ก็ใช้แผ่นแป้งนะคะ ส่องดูหน้าบ้านของเพื่อนบ้านสวยๆ มีดอกไม้เต็มเลย เขาจัดบ้านแล้วอ่ะ แต่บ้านไอยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปกติไอก็จะทำช้ากว่าเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวนะคะ ไอเรียกพี่ขุนก่อน <laughs> Älskling โอเคดอก็เดี๋ยวพี่ขุนเขาจะไปส่งไอนะคะ แล้วก็เขาก็จะขับไปฝึกชี่กงในเมืองโกเทนเบิร์ก เขาฝึกชี่กงบ่ายโมงนะคะ วันเสาร์ <laughs> พี่ติ้ง สวัสดีค่ะคุณน้ำผึ้งคงไม่เห็นข้อความ <laughs> ยังไงล่ะคะ มีมีใครเขียนหาไอ ไอยังไม่ได้อ่านเนาะ ไม่เห็นทักพี่เลยน้องไอ ไอทักแล้วพี่พึ่ง ไอ ไอบอกไอ ไอเห็นพี่พึ่งแล้ว ข้อความมันจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ บางทีมันจะไม่เห็นไง พอมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าไอพูดไปเรื่อยๆ ไอก็จะไม่เห็น ไอจะพามาดูต้นหอมป่าค่ะ อันนี้ก็ป่าข้างบ้านนี่แหละ นี่ค่ะ กำลังขึ้นแล้วค่ะ หอมป่าก็น่าจะเป็นน้องกวางมากินค่ะเนี่ย กัดเหี้ยนไปเลย นั่นนะคะ เพราะหอมป่าเนี่ยเขาจะมีรสชาติจะหวานๆหน่อยนะคะ กลิ่นเขาจะกลิ่นจะไม่แรงเท่ากระเทียมป่าเนาะ เนี่ยค่ะ ดูสิ เขากัดกินไปครึ่งหนึ่งเลยอะ <laughs> หอมป่าตรงข้างบ้านไอ้นะคะ ป่าป่าตรงนี้นะคะ ป่าข้างบ้าน จนยาวขึ้นไปถึงตรงที่ไอ้เก็บ เก็บเห็ด เห็ดนางรมเนาะ เห็ดนางรมนี่จะเดินเดินไปอีกสักราวๆประมาณร้อยห้าสิบเมตรจากตรงนี้นะคะ ไม่ไกลมาก แต่ป่านี้จะเป็นป่าป่ากุยช่าย ถ้าเราจะเก็บกุยช่ายเนี่ยก็เยอะเลยค่ะ แต่ว่าต้องรออีกหน่อย ไอว่าน่าจะรอไปถึงเดือนพฤษภา เพราะว่าที่เนี่ยอากาศมันแบบมันเย็นอ่ะ แล้วต้นไม้มันก็โตช้า ทุกคนเห็นถุงนะ ถุงถุงสายรุ้งอ่ะ ถุงใส่กับข้าวไอ้นั่นน่ะ <laughs> ตั้งจกปกไว้ พี่คุณก็บ่มาจักเทื่อ ไอ้สิไปทานเฮ็ดงานอยู่บ่นี่ บัดนี้ฟ้าวเลยเด้พี่น้องเอ้ย เอาพี่ขุนสวัสดีหน่อยครับ
Hej, hej.
โอ้หล่อจังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nu, nu är det vår.
วัว วัวก็คือวัวก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือว่าสปริงนั่นเองในภาษาอังกฤษ ภาษา Swedish ก็ vår Vår
Och thai?
อืมใบไม้ผลิ
Finns By my pri.
Can you say ใบไม้ผลิ
By my pri.
โอ้โห
Det låter som april.
ใบไม้ผลิ
April.
April เอียเมษายน Can you say เมษายน
Sajon.
<laughs>
Vi kan gå här. Jag kan se.
อ่ะ Älskling,
Mm.
om min telefon dog, eh, jag menar sluta på batteriet, så du vet att jag slutar kvart över sju.
Ja. Ja.
Okej?
Eh, Beställa mat ikväll någonstans.
อ๋อ vi får se พี่ขุนถามว่าจะสั่งอาหารมากินไหมตอนเย็น <chuckles> วันนี้ไม่ได้มาในเสื้อสีส้ม อ๋อ เพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นฤดูสปริงแล้ว ความรู้สึกของแกนะ แกก็เลยเปลี่ยนใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่บางลง เพราะว่าเสื้อแจ็คเก็ตสีส้มมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นขนเป็ดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันจะอุ่นเนาะ แกก็ คือแกเป็นคนขี้หนาวไง แกต้องใส่เสื้อผ้าเยอะๆ <chuckles> <laughs> พี่ซูซี่บอกว่าไปทำงานเดี๋ยวมันจะสาย <chuckles> เฮ้ <chuckles> เพื่อนบ้าน <chuckles> เฮ้เพื่อนบ้าน <chuckles> สำหรับคนที่เขาไม่มีที่จอดรถเนี่ยคะ เขาก็จะจอดข้างนอกใช่ไหมคะ จอดข้างนอกตลอดปีเลยทุกคน แต่ว่าจ่ายค่าที่จอดรถนะ แต่สำหรับพวกไอ พวกไอก็จะมี มีโรงจอดรถอย่างนี้ค่ะ ซึ่งก็จะจ่ายเป็นทุกๆสามหรือสี่เดือนนี่แหละ ไอจำไม่ได้จริงๆนะ จ่ายครั้งละพันห้าร้อยโครน อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่นี่นะ อยู่ Sweden นะ ที่จอดรถบริเวณ อันนี้คือในเมืองที่ไออยู่นะ แล้วก็ในเมืองโกเทนเบิร์กด้วยที่จอดรถ โรงจอดรถ สำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่บ้านที่เป็นแบบทาวน์เฮาส์แบบพวกไอเนี่ยบ้านติดๆกันต้องจ่ายนะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวแบบมีบริเวณบ้านเป็นของตัวเอง แล้วสามารถที่จะจอดรถได้ เขาก็จะเขาก็จะเอาเข้าไปจอดอย่างนั้นนะคะ อย่างอย่างบ้านย่าไออ่ะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหมคุณปู่คุณย่าเขาก็จะมีที่จอดรถหน้าบ้าน ซึ่งเขาก็ต้องไม่เสียไม่เสียค่าจอด แต่พวกไออ่ะนะคะ เมืองโกเทนเบิร์กแล้วก็เมืองเมืองดอน จะขับไปไหนจอดที่ไหนต้องจ่ายค่าที่จอดรถตลอดทุกคนแล้วอย่างพวกไออ่ะ อยู่นอกโกเทนเบิร์ก ไอไม่ได้ใส่ belt อ่ะรถมันร้อง อยู่นอกเมืองโกเทนเบิร์กเนาะเวลาจะขับรถเข้าโกเทนเบิร์กก็ต้องจ่าย จ่ายเหมือนเมืองที่เมืองไทยที่กรุงเทพเลยเหมือนจ่ายค่าทางด่วนอะทุกคน เออ นั่นแหละ ไอ้ก็เลยว่าเออดีเหมือนกันที่ไอ้ทำงานอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ตรงอีเกียเนี่ยมันมันใกล้บ้าน แล้วไอ้ถ้าพี่ขุน สมัยก่อนพี่ขุนทำงานแกก็ แกก็ไม่ได้ไปรับไปส่งไอ้แบบนี้ใช่ไหมคือไปรับแค่ตอนค่ำตอนเช้าไอ้ก็ไปเองไอ้ก็ปั่นจักรยานหรือเดินไปไอ้ก็ต้องไม่ไม่ต้องเสียค่า ค่าเดินทางเยอะอะค่ะ ถ้าไอ้เดินทางไปเองสมัยก่อน จากเมืองไอ้เนาะไปโกเทนเบิร์กไอ้ก็ซื้อบัตรรายเดือน Akta darling
Mm.
ไอซื้อบัตรรายเดือนพันกว่าโครนนะทุกคน พี่ขุนเองก็แต่ก่อนทำงานอยู่โกเทนเบิร์กก็ขับรถเข้าไปก็ไหนจะค่าน้ำมันรถไหนจะค่าทางด่วนทุกวันอีกเงี้ย มันมีแต่ค่าใช้จ่ายหมดเลยอ่ะ เออ <laughs> ไปจอดตรงไหนก็มีแต่ค่าที่จอดรถ เพราะฉะนั้น จริงๆอ่ะ การคมนาคมที่นี่มันสะดวกเนาะเดินทางไปทำงานหรือไปไหนมาไหนเราใช้ อ่าสาธารณะก็ได้ค่ะทุกคนมันก็ไม่ได้จ่ายแพงก็คือเลือกเอา นั่นแหละ <laughs> เหลือสิบห้าคนสิบสี่คนละ ไอพูดไปเรื่อยๆต้องขออภัยไม่ได้อ่าน สวัสดีพี่กบพี่กบ <laughs> ใครเอ่ยเนี่ย แม่น้องเจสสิก้า Life in Germany สวัสดีจ้า <laughs> พี่เจนสวัสดี พี่น้อย ไถ่ข้ามข้อความใครไปไม่ได้ทักใครก็อย่าน้อยใจนะ <laughs> เอ้าเอาขวดน้ำ ไปทำงานต้องมีขวดน้ำติดตัวนะคะไอกี้นี่ มีชื่อไว้ด้วยนะคะ ไปตั้งไว้ตรงไหนก็เขาก็จะรู้นะคะ อักตะ
Mm, fara.
อือฮึเมื่อวานไอไอดัก คนที่เขาจะโกงแบบไม่จ่ายค่าสินค้านะทุกคน ไอดักจับเขาได้คนนึงไม่ได้ดักจับหรอกคือไอก็ขอตรวจเป็นธรรมดาแหละ มันเป็น มันเป็นกฎอยู่แล้วนะว่าเขาถ้าเขาเดินย้อนศรเนาะปกติซื้อของในห้าง มันก็จะเดินแบบเดินไปตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้ แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ออกใช่ไหมคะแต่อันนี้เหมือนแบบเขาถือถุงเบ้อเร่อเลย เดินลงมาจากบันได พอดีพอดีไอไปยืนอยู่ตรงทางเข้าพอดีไอก็เลยบอกว่า ขอตรวจอ่าบิลใบเสร็จอะไรพวกเนี้ยค่ะ ตรวจบิลซื้อของอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า โอ๊ยไม่มีสามีฉันเป็นคนจ่ายเงินแล้วก็เดินออกไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยไอก็บอกว่า เออเอ่อรู้ไหมว่าถ้าเดินลงมาทางเนี้ยต้องต้องโชว์สลิปที่เธอซื้อของอ่ะเออมันต้องโชว์รายการด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเดินย้อนศรไอก็บอกเขาว่าไม่ใช่ว่าไออ่ะจะไม่สุภาพกับคุณนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกฎที่ไอต้องทำเขาก็แบบเขาดูแบบ friendly มากทุกคนถือแก้วกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็แบบเป็น เป็นผู้หญิงแบบห้าสิบกว่าปีเป็นเป็นฝรั่ง Sweden เลยเนาะก็เหมือนประมาณแบบ friendly จนไออะไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้ไอไม่ได้คิดเลยตอนแรกไอก็คิดว่าเขาลืมจริงๆสามีเขาออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไอก็เลยแบบเหมือนลำบากใจอะถ้าจะปล่อยเขาไปก็มันมี question mark อยู่อะค่ะมันมี question mark อยู่เพราะฉะนั้นไอก็เลยใช้วิธีการแบบโทรไปหาหัวหน้างานว่าเออเนี่ยอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เขาก็ฟังที่ไอพูดนะตอนที่เขาฟังไอพูดเขาก็บอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวฉันทิ้งของไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปตามสามีฉันก่อนฉันโทรไปหาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอารายการการจ่ายเงินน่ะเอาบิลมาโชว์แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาของไอก็บอกได้ๆไอก็พูดประมาณนี้นะคะคือตัวไออะคือรู้รู้ว่าสิ่งที่ควรทำคือไอต้องไปตรวจใช่ไหมแต่ว่าไอลำบากใจที่จะแสดงเขาเรียกอะไรนะแสดง react แบบเหมือนประมาณว่าเขาอะ
Den vill jag ha.
ที่คุณอยากได้มอเตอร์ไซค์เหมือนกับเขาจะฉ้อฉลคือไอรู้ว่าเขาจะฉ้อฉลเพราะอะไรรู้ไหมไอจับไตตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาลืมเอาบัตรมาสามีก็เลยเป็นคนจ่ายเงินค่าของให้แล้วสามีเดินไปซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ห้างติดกันกับอีเกียแล้วนี้เขาบอกไอว่าเขาอะจะเดินลงมาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังกับไส้กรอกซึ่งณตอนนี้ตรงจุดที่ขายขนมปังกับไส้กรอกอะไรต่างๆขายพิซซ่าเขาเรียกอ่า bistro นะทุกคนเขาไม่รับเงินสดอยู่แล้วแล้วเราก็เลยฉุกใจคิดว่าถ้าเขาไม่มีบัตรอะแล้วเขาจะไปซื้อของตรงนี้ได้ยังไงเราก็เลยตัดสินใจโทรนะคะโทรหาเอ่อคนที่เป็นหัวหน้างานนั่นแหละว่าเออเคสนี้เคสนี้ซึ่งจริงๆอะเราเราไม่กล้าจะใช้คำพูดนั้นกับเขาต่อหน้าต่อตาไงว่าเขาอะจะฉ้อฉลอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนแล้วสรุปไอก็เอาถุงใบนั้นมาเนาะรอจนค่ำไอไอไอจับเขาได้เที่ยงเอ่อบ่ายโมงครึ่งไอรอไปจนถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เขาก็ไม่กลับมาไอก็เลยบอกหัวหน้าว่าทำยังไงดีก็เลยเขียนเป็นเป็น report อะค่ะเขียนเป็น report ส่งทาง Security นะคะว่ามันเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็ลงชื่อหัวหน้าอีกคนนึงเดินผ่านมาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังเขาก็เลยถ่ายรูปไอกับถุงใบนั้นน่ะไปโพสต์ลงในแอปพลิเคชันหนึ่งที่จะดูกันแค่เฉพาะในอีเกียนะ <laughs> ไอก็เลยก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนเราไปจับจับขโมยได้แล้วเขาก็เอารูปเราไปโพสต์ประมาณว่าไอกี้เป็นดาววันนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ดาวซินโดรมนะ <laughs> ดาวในการทำงานดาวดีเด่นอะไรประมาณนี้แหละ Darling
Bye bye.
I talk about yesterday that I did at work.
I know. Yes, good idea
Mm.
to talk about.
Have a nice day.
You too. Thank you for today. <laughs>
อืม Kör försiktig.
Ja, jag ska handla på Max, Ica Maxi.
Ja. Jag ringer dig um, vid lunch. Min lunch.
Ja, jag börjar träna klockan ett.
Jag tog lunch ungefär två. Jag börjar nu.
Jag är för Slottsskogen då.
Ja. Okej då. Jag ringer efter två då.
Nu sitter jag i bilen. Jag kan ringa.
<laughs> ทุกคนไปละ ปิดแน่นไหมเออไปละไอก็จะเดินเข้าบริษัทแล้วนะ ไอก็จะจบการไลฟ์ไปเพียงแค่นี้ คุณนิพาพรสวัสดีคุณไอฝากสวัสดีท่านขุนด้วยไอแยกกับพี่ขุนแล้วค่ะพี่ขุนจะไป พี่ขุนไปในโกเทนเบิร์กค่ะ <laughs> ไออยากให้ทุกคนดูดอกไม้นะคะ วันนี้ท่าทางคนจะเยอะอยู่ อันนี้ เป็นดอกไม้ทางขึ้นไปที่จอดรถบริษัทค่ะเอยในในในส่วนของที่จอดรถพนักงานนะคะ เพิ่งจะบานค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยเนาะ โอเค ไอไปก่อนนะ เดี๋ยวจะสายเนาะ ขออนุญาตทุกคนเข้าไปทำงานก่อน คิดถึงทุกคนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ ไอจะไปแล้วนะ <laughs> ยังไงก็ถ้าเกิดไม่ได้ทักทายใคร ไม่ได้อ่านข้อความใครก็ ขออภัยมาณที่นี้ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะไลฟ์นั่นแหละ <laughs> เวลาคุยกันอย่างนี้มัน มันสนุกดี คุยไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมีสคริปต์ ไอไปแล้วเด้อ <laughs>